วันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มหินใน Minecraft กันนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็น Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition นะครับ Bedrock Edition ซึ่งผมจะใช้เครื่องจำลองครับ ซึ่งผมจะทุกคนอาจจะเห็นแปลกๆหน่อยผมจะไม่ได้เล่นในมือถือนะ ผมจะมาเล่นในคอมนะครับ แต่ทุกคนจะเห็นอันนี้ ซึ่ง ทุกคนจะเห็นเมาส์อยู่และจะเป็นโปรแกรมจำลองนะครับ <laughs> ซึ่งมันมาแปลกนิดนึง เพราะทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเมาส์ดังหน่อย เพราะว่าผมใช้เมาส์ใหม่ ทุกคนฟังนะครับ อันนี้อันนี้คือเสียงเมาส์ใหม่นะ นี่เสียงเมาส์ใหม่จะเป็นแบบนี้ เสียงเมาส์เก่าจะเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนเปรียบเทียบทั้งสองเสียงมันจะเหมือนไม่เหมือนกันนะครับ เอ้ยเกมผมแหละนิดนึง ให้ทุกคนเอาบล็อกเหมือนเดิม ผมไม่แนะนำไม่ใช้เป็นบล็อกไม้ ผมไม่แนะนำจริงๆครับ ถ้าใช้เป็นบล็อกไม้อาจจะเผาเหมือนรอบก่อนได้ ให้ทุกคนเลื่อนหาบล็อก stone นะครับถือว่าจะค้นหาแบบนี้ว่า S T O N E แบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบบล็อกหินจะเป็นอันนี้คือบล็อก Infinite Stone อันนี้ก็คือ stone ปกติ ให้คนเอาหินมา แล้วก็ตรงนี้แล้วแล้วก็ นะใบไม้ครับ ให้คนเอาใบไม้ชนิดใดก็ได้ครับ แล้วก็น้ำนะครับ ก็คือ W A T แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือลาวา ทั้งสี่ทั้งสี่อย่างนี้อย่าลืมนะครับ ปึ๊บแล้วก็กด แล้วก็สร้างเลยนะครับ ผมสร้างลำบากนิดนึง เพราะผมสร้างในเครื่องจำลองอะไรเลยมันไม่ค่อยถนัด สร้างเครื่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้แล้วก็วางบล็อกตรงกลาง แล้วก็ขุดบล็อกตรงนี้ออก แล้วก็ขุดบล็อกตรงนี้ออกนะ ใส่ใบไม้ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่ลาวาตรงนี้ แล้วก็ไปฟาร์มได้เลย ก็ ให้คนมาหยิบแอคก่อนครับ อันนี้อะไร ไม่ pickaxe แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอดได้เลยนะ ไปที่ setting มันก็หลอกว่าคุณพูดผมไม่ลง ถ้าคนมาเปลี่ยนตรง game mode ตรงนี้ให้เป็น survival ปกติ Java ให้กด เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ แต่ ฟีเจอร์เนี้ยมันไม่เข้ากันเลยต้องทำแบบนี้แล้วก็กดค้างตรงเมาส์นี้ได้เลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เหมือนว่าฟาร์มเสีย เดี๋ยว ฟาร์มเสีย ผมจะเกิดปัญหานิดนึง เหมือนผมจะเกิดปัญหานิดนึง เพราะว่าตรงตรงเนี้ย มันจะไม่กักเก็บน้ำ ทุกคนรอไปด้วยกันนะ เหมือนมันจะเกิดปัญหาแล้วนะ ผมได้ทุกคนได้คำตอบหรือยังครับว่า Bedrock ไม่สามารถสร้างได้ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่พูดว่า ทั้ง Bedrock และ Java สามารถสร้างได้ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะก็ว่าผมติดธุระ ครับ ก็คือย่าผมนัดกับผมไว้ว่าจะมาหากัน และ มันนั่นแหละครับมันแปลกๆผู้คนก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ได้ของคุณได้คำตอบหรือยังครับว่ามันไม่สามารถสร้างได้เพราะว่าใบไม้ในเวอร์ชัน Bedrock มันไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ เดี๋ยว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 ผมมันผมจะทำพลาดอะไรไปมันเผลอไปดันมันดันไปต่อข้างล่าง อ่ะผมขอลองสร้างใหม่ดูผมจะสอนไว้ด้วยไปแต่ตัวด้วยกัน เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันไปไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันสร้างผิดไป ปึ๊บ วางบล็อกขั้นตรงกลาง ลองสร้างอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งผมขอแก้ตัวแป๊บนึง เผื่อผมจะทำอะไรผิด แบบนี้ก็สามารถฟาร์มได้เปล่าแบบไม่ได้ครับ สรุปก็คือ Bedrock ไม่สามารถสร้างฟาร์มได้นะครับ แต่ มันกลายเป็นฟาร์ม obsidian เลยแล้วกัน โอเค พอก่อน